ครับ สวัสดีครับ
อ่าต
พี่ม่อนครับ สวัสดีคุณผู้ฟังครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในช่วงที่คุณไปติดตาม JAS เมื่อเช้า
อ๋อ ก็สื่อมวลชนเต็มห้องเลยครับ
อ่ะอืม
ก็คำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยนะครับ ว่าแจ๊สจะเพิ่มเพิ่มทุนหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืม
คุณพิษบอกว่าย้ำไม่มีการเพิ่มทุนแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแหล่งเงินทุนนี้มีเพียงพออยู่แล้วครับ ซึ่งแหล่งเงินทุนนี้ก็จะมาจากหลายอย่างนะครับ
อ่า
จะมาจากกองทุนแจ๊สอีฟนะครับ ที่มีเงินสดเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ แล้วก็จะมาจากธุรกิจทีบอร์ดแบนนะครับ ที่มีกระแสเงินสดมีรายได้เข้ามากว่าห้าปีละ
ค่ะ
ห้าพัน ล้านบาทครับ แล้วก็ยังมีวอลเลนต์อายุ
อืม
ห้า ปีครับ ที่ยังไม่ได้แปลงครับ
ค่ะ
คาดว่าถ้าแปลงออกมาหมดก็จะได้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็จะมาจากการขาย ไอ พี โอ ของบริษัทลูกแจ๊สโมบายครับ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
คาดว่าจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ภายใน สาม ปีนี้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ
อืม
partner จากต่างประเทศนะครับ ที่จะเข้ามา support ในเรื่องเรื่องของเงินทุนด้วยครับ
อ๋อ
ก็มั่นใจว่ามีเงินทุนเพียงพอแน่นอนครับ
ค่ะค่ะตกลงไม่เพิ่มทุนอ่าเชิญค่ะ
และก็ มีคำถามเด็ดในห้องอีกนะครับ ว่าการเข้ามาเป็นน้องใหม่นี้เอ่อกลัวการรับน้องไหมครับ แล้วทางคุณพิษตอบว่าไม่กลัวครับ เพราะว่าน้องใหม่นี้ก็แสบเหมือนกันครับ
อ๋อคุณพิษแสบเหมือนกันนะคะอ่า
ครับผม
ได้ค่ะแล้วมีคำถามอะไรเด็ดๆในแถลงข่าวมั่งสู้ยังไงไหวสำหรับแจ๊ส
ก็การประมูลนะครับ เออมีอีกคำถามเด็ดนะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
มีผู้สื่อข่าวในห้องท่านหนึ่งกล่าวว่ามีผู้ร่วมประมูลท่านหนึ่งครับ บอกว่าที่เขาหยุดข้อประมูลเพราะว่าเขายังมีสติอยู่
ค่ะ
แต่คุณแล้วก็ทางคุณพิษบอกว่าตอนที่ประมูลทุกคนก็ต้องมีสติอยู่แล้วครับ
อ๋อหมายความว่าไง <laughs> ค่ะ
วันนี้ก็ต้อง ท่านผู้ชมก็ต้องไปแปลความหมายเอาเองแล้วครับ
ค่ะ อ่าก็เป็นบรรยากาศในงานแถลงว่าไม่เพิ่มทุนสำหรับแจ๊สณตอนนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปติดตามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะนั่นก็เป็น